สวัสดีครับผม จากกูเกษตรฮอร์โมนครับพี่น้องครับ นะครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งฉีดหญ้ามันนะครับผม ฉีดหญ้ามันที่ว่าอายุ 1 ถึง 3 เดือนนะครับผม ก็สิแนะนำพี่น้องเป็น ผมก็สิแนะนำเนาะ ประมาณเป็นตัวนี้นะครับผม เป็นยาเผาไหม้ เขาเอิ้นว่าเผาไหม้นะครับผม ก็กลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะครับผม แล้วผมก็สิเน้นน้ำสีฟ้านะครับผม มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผม ว่าฉีดไป หลังจากที่ฉีดไป 3 มื้อเนี่ยเป็นจั่งใดนะครับผม นะครับผม ก็สิประมาณนี้นะครับผม ผมแหย่เข้าไปเลยนะครับ แหย่เข้าไปใต้ต้นมันนะครับผม ผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับผม สำหรับมันอายุ 1 ถึง 3 เดือน ยังบ่อยากให้ใช้ดูดซึมนะครับผม เพราะว่าเขาจะมีกับผล อันนี้ตามความเชื่อของผม เขาอาจจะมีกับผลกับระบบรากนะครับผม ระบบราก ระบบต้น ผมก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าความรู้สึกของผมเนาะ อันนี้คือความที่ผมเฮ็ดมานะครับผม ผมก็แนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่า นี่ตายดีพี่น้อง ตายดีเรียบนะครับผม แล้วก็บ่เป็นผลกระทบต่อมันพี่น้องเบิ่ง ถ้าบ่ถืกเขาเต็มๆ แบบจังๆ อีหลีเบิ่งพี่น้อง นี่ อันนี้ผมแหย่ลงไปเลยนะครับ แหย่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ แหย่ฟุบๆๆๆ ไป ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเห็นบ่นะครับ เบิ่งนี่ นี่คือยาเผาไหม้กลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะครับผม บ่แม่นเป็นยาเผาไหม้นะครับผม ถ้าเป็นไอ้ไกลโฟเซตก็จะเป็นสารดูดซึมเนาะ แต่ว่าตัวนี้เป็นนะครับ เป็นยาไอ้เผาไหม้ตัวใหม่นะครับผม เขาจะเอิ้น มันจะออกฤทธิ์คล้ายๆ กับดูดซึมนะครับผม มันจะออกฤทธิ์ประมาณ 3 มื้อ บ่แม่นว่าเผาแล้วตาย เขาสิกำจัดได้ในมื้อนั้นเลยนะครับผม ถ้าเป็นตัวเก่าอาจสิแม่นนะครับผม แล้วคือแนะนำพี่น้องนะครับผม เป็นน้ำสีฟ้านะครับผม น้ำสีฟ้า เนี่ย กลูโฟซิเนตแอมโมเนียมเนี่ยพี่น้อง อยู่เป็นแบบกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมก็มีหลายยี่ห้อนะครับผม ก็สิเป็นตัวใดก็ได้นะครับผม แต่ว่าผมแนะนำนะครับผม สำหรับผมแนะนำเป็นน้ำสีฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นน้ำสีฟ้านะครับ น้ำสีฟ้าเขาสิเป็นแบบนี้นะครับผม บ่มีฟื้นนะครับ บ่ฟื้นแท้แน่นอนพี่น้องว่าสิฟื้นบ่เนี่ย ถึงฝนสิมาก็บ่ฟื้นนะครับ เพราะว่าเขาสิออกฤทธิ์คล้ายๆ ดูดซึมนะครับผม ฤทธิ์ออกแบบเดียวกันเลย ประมาณ 3 มื้อเนี่ยเริ่มเห็นผลแล้ว เริ่มสิเห็นผลนะครับผม สำหรับตัวนี้ผมก็มาฉีดพ่นตัวนี้ ตัวนี้คือ ก็เป็นหยังคือหญ้าได้ขึ้นแบบนี้ เพราะว่าตรงเนี้ยผมบ่ได้ไถปลูก เพราะว่าเนี่ยพี่น้องเบิ่ง เนี่ย ตรงเนี้ยผมบ่ได้ไถปลูก เพราะว่าผมจ่งไว้ เพราะว่าตรงนี้มันเกิดอยู่ แต่ว่าเขาบ่เจอแล้งบางใดนี่เขาบ่ไปเนาะ บ่ไปนำ ก็เลยจ่งไว้แบบนี้ แล้วหญ้าก็เลยได้ขึ้นแบบนี้พี่น้อง นี่คือปลูกใหม่ เนี่ยปลูกใหม่ มันสิมี เห็นบ่พี่น้อง เหลืองๆ ซั่นนะ ผมก็จัดการ อันนั้นคือผม หม่องผมที่จ่ง ผมจ่งไว้นะครับผม เนี่ยหม่องเหลืองๆ เสียผมจ่งไว้นะผม หญ้าก็เลยได้ขึ้นแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ก็คือปลูกใหม่ เนี่ยพี่น้อง ปลูกใหม่ ตรงนี้เป็น CMR 89 นะครับผม อายุตัวนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ผมยังบ่ได้ให้ปุ๋ยทางใบเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิมาเริ่มให้ปุ๋ยทางใบแล้ว แล้วผมก็สิมากำจัดหญ้า คลิปนี้ผมพาแนะนำนะครับผม บ่แม่นว่าแนะนำ พอมาแนะนำแล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งเลยนะครับผม 3 มื้อ ติดตามเบิ่งเลยเนี่ยพี่น้อง 3 มื้อผมพ่นเข้าไป เห็นบ่ มันบ่มีอาการ เห็นบ่ครับ นะ มันบ่มีอาการนะครับผม เนี่ยแหย่เข้าไปข้างใต้เนี่ย เห็นบ่ครับ สำหรับพี่น้องบางคนก็ยังบ่มั่นใจก็เบิ่งคลิปนี้ได้นะครับผม เบิ่งคลิปนี้ได้ แล้วก็เนี่ยครับ ลองไปใส่เบิ่งนะครับผม คือมันอายุน้อย สำหรับผมนะครับผม ยังบ่แนะนำเป็นไกลโฟเซต เป็นสารดูดซึมนะครับผม ยังบ่แนะนำ ผมว่าเป็นตัวนี้ดีมากเลย เป็นตัวนี้ที่ผมใช้มาตลอดเนี่ย คือตัวนี้ พออายุ 3 เดือนขึ้นไป 4 เดือนขึ้นไปเนี่ยนะครับผม ถ้าได้กำจัดหญ้าเนี่ย แนะนำเป็นไกลโฟเซตเลยครับ ฉีดง่ายย่างเลยนะครับผม อันนั้นคือเขาเริ่ม เขาเป็นหัวแล้วนะครับผม เขาเป็นหัวแล้ว บ่มีผลกระทบแท้แน่นอน สำหรับสารดูดซึมนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เขายังเป็นฮากอยู่เนี่ย ก็อยากแนะนำพี่น้องตัวนี้ดีกว่านะครับผม แนะนำตัวนี้ดีกว่านะครับผมเนี่ยนะครับ คือเรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับหญ้าเรียบร้อยนะครับผมเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ผมก็พาพี่น้องมาติดตามเบิ่งเนี่ย เรียงๆ อันนี้ยังบ่ได้ฉีดนะครับผม ยังบ่ได้ฉีด เดี๋ยวสิได้มาจัดการแล้วนะครับผม นะครับผม ก็เอามาหลายแปลง ถึงสิลงไฮ่ลงนาเนาะพี่น้อง โอ้ ยังบ่ว่างเลย ถึงเฮ็ดงาน เอาพี่น้อง ผมพาคลิปนี้มาเบิ่งนะครับผม พามาเบิ่งการกำจัดหญ้านะครับผม ด้วยสารกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะครับผม เป็นเผาไหม้ตัวใหม่นะครับผม ว่าเป็นจั่งใด ออกฤทธิ์แบบใด บางคนบอกว่าเผาไหม้บ่ดี แต่ผมแนะนำเป็นตัวนี้ มันจะมีอยู่สอง พี่น้องลองไปซื้อแล้ว ตามร้านน่ะถามเพิ่นนะครับว่าเป็นน้ำสีหยัง ขอเป็นน้ำสีฟ้า น้ำสีฟ้าสิมีราคาที่สูงขึ้นมากว่าน้ำสีดำอยู่ประมาณ 50 บาท ประมาณนี้พี่น้อง แค่แพงกว่ากันบ่หลาย สูงขึ้นมาบ่หลาย แต่ว่าประสิทธิภาพดีกว่า ถ้าเป็นน้ำสีดำผมเคยใส่แล้ว ถ้าเฮาใส่หน่อย เราก็มาเจอฝนลงมาปุ๊บเนี่ย เราเจอหญ้าแก่ๆ เนี่ย เขาอาจสิบ่ดีเท่าตัวนี้นะครับผม ผมแนะนำเป็นตัวนี้ น้ำสีเพิ่มอีกแค่ประมาณ 50-60 บาท พี่น้องก็สิได้เฮ็ดเทื่อเดียวก็สิได้คุ้มเลยนะครับผม บ่ต้องไปหวงเนาะพี่น้องเนาะ ลองคิดเบิ่งดี อาจสิถูกก็จริง แค่น้อยเดียวเอง แต่ว่าพี่น้องสิได้เฮ็ดซ้ำอีกเทื่อนึง อันนี้คือผมเฮ็ดมาแล้ว แล้วก็แนะนำพี่น้องแบบนี้เลยนะครับผม บางคนเห็นว่าถูกกว่าก็อาจอยากใช้ตัวนั้น แต่ว่าตัวนี้ดีสุดแล้วพี่น้อง เฮ็ดเทื่อเดียวจบเลยเนี่ยพี่น้อง หญ้าแก่เลยนะครับเนี่ย นี่หญ้าแก่เลยนะพี่น้องเห็นบ่ หญ้าแก่ๆ เลยนะครับ เรียบร้อย นี่ผมใส่อยู่กระป๋องครึ่ง น้ำสีฟ้ากระป๋องครึ่ง ถ้าเป็นไปได้ดี ใส่กระป๋องครึ่งแล้วอยากให้ได้ดีคือ ยูเรียจะกำหนึ่งพี่น้อง ยูเรีย ปุ๋ยยูเรียเฮาเนี่ยกำหนึ่งนะครับผม ไปนำ ซอยนำนะครับผม เอ้า คลิปนี้พาพี่น้องมานะครับ สำหรับการกำจัดหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าครับ ไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม ส่วนคลิปนี้จากโกเกษตรฮอร์โมน สวัสดีครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับปุ๋ยบำรุงเนี่ยพี่น้อง มันกำลังจะขึ้นงาม โอเคครับผม สวัสดีครับ